สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทีมง้งกบอลเอฟซีเนาะยินนี่ตอนหักขาสีซองสนามเนาะตอนนี้บาโจโจกำลังเทฟเนาะ,นะสีบวชน้ำพอ,พ,อ,นนอพี่น้องอ้าวเจนาดาแต่งข้าขาหาบนนพี้องพี่น้องเปลี่ยนสื่อนเนาะเป็นเจนอนาะข้าวบ้าน,นี้ ปอบ้าเดอ่งะไรลบ้านเดื่งกัาเนเรียบเรี้ค่ะ่งน้เรยเรพี่น้องาเขายภาพเพรพี่น้องไหยแกวน้ำด่แกวน้ำมาใส่น้ำยาไแม่้าไทยแม่ ไปไปแล้ไบ e ี้หมพี่น้องไสผ้าขาวไเบ้อเจโจเป็นมาซอยนะแกงเมย์ไม่ไปนสวย tại thải gấp thải vì nó ngang và han đầy luôn và bạn đâu cho trụ bên môi sinh nhàn vì nó này nè nấm có bơi được gì sao vì nó bayตลอด bên đây กว้ตลอดอยายพูดคุยกันนั่งแบบะมา เซ็นชาวยังมอเกมเ็นะแต่เระเพลินอ่า้ไงป๊อตัวป๊าบนหักกมาว่เนี่ย อย่าปิด้ลยน่ายางมาพอเธอเป็นห้างกามาห้อง่ฮะบ่าวแม็กเราสามาขี้นสองขักแท่น่ะฮะ ต้องเบิ่งคักแท้น้อซื้อมาโลเดียวเนาะซื้อมาโลเดียวล่ะต้องมาค่ะเอามาอีกค่ะ <laughs> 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 สุริกานเหลืองช้บาดยาน้ามีน้องมาพูดทำไมกำลังากันปรึกษากันเลืองชาบาดเมื่อันอื่นแบบเขาเห็ท่นนะข้าไังดู้กหน้าขอา

Ví <laughs> dụ oh, yeah. à, oh, cảm... bây giờ cũng không có mặt sáng nữa Làm phim kết phim như hướng thì thơ Mù bảo chỗ chỗ đợi phim nào nè Phim mặt sáng Việc Chân nhăn một đi Đợi như này. Vẫn có muộn มีอยู่เธอ,อยวข่าวแล้วบอยังพัดนี้เลยอ่ะมาเป็นมือทำกำลังได้มากระทินผัวหนึ่งมากนี่ ซไว้เลยสี่มาอนะแมนไปจัดการตั้มมุงเไปจัดการตามุงเธอสาจอยคุณงามมาหอดล้วก็จัดการตัมหุงเลยไปไปตามหุงมานี่เพื่นแซมบ่ได้ได้เธอ่บได้เธอแซมบ่ได้ได้เธอ หมาผลไม้พี่น้องสิมาใส่พระเข่าได้ผลไม้เอารวมเด้อเอาโลหนึ่งมหาอีมน่เอามะม่วงมาฮะเขาือหมอาได้นวบนเยาแล้วอยมาเอาอากจ่มปน้ำอาจารย์ฝนบออะไรเรืกอะไรเมื่อก นี่เนีะเขาเาผ้าพี่น้องว่จะบอกมาหไได้บอาวอาวพแทงดยพี่น้องไว้สั่นแทงหลอดใส่ผ้าขาวพี่น้องังละน้อยไว้สห เขาเจ้าเห็ดง่ายๆค่ะแป๊บป๊บใช่ทุกอย่างพี่น้องที่มีเท่าที่ใส่เท่าที่มีเนาะพี่น้องเจาะไหนโอ้วิธีเจาะงง่ายๆนีวิธีอีกเด้การเจาะจ้องใส่ประชันเนาะโอ้ เห็ดตามได้ไปสันเดยนี่ตามได้ไปนะเอาอันสุดท้ายเอาอ้มาอีกรอบซอี่นนางเลย ชุ่มเซวกันยังนอทางนี่ปรึกษากันยังนอกทางนี่ปึกษาลอน้ำหอมปาน้หอาเองนัผัดปึกษาเรื่องสบาทมาทางนี่ปรึกษาเรื่องน้ำหอมมีเจ้าคนสิบาทอมางนี้สดยังนาะท สดวันี่มือบนบนเตียงคสําหรับคลิปนี้ก็จะร้องเพียงทะเ้นนแล้วพี่น้องพบก,กันใหม่คลิปหน้าโดยสบายดี